สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้คลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงอาวุธที่มีชื่อว่า Thrilling Tale of Dragon Slayer กันนั่นเองถามว่าทำไมผมถึงมาพูดถึงอาวุธชิ้นนี้ในวันนี้กันนะครับนั่นเป็นเพราะว่าจากโหวตกว่า สองพันสองร้อย โหวตเนี่ยมี หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะที่เลือกว่าให้สมุด TTDS หรือว่า Thrilling Tale of Dragon Slayer เนี่ยเป็นสมุดที่โกงที่สุดในเกมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็คงจะไม่ได้พูดถึง Kagura Verity หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เราจะมาพูดถึงสื่อเวทที่มีชื่อว่า Thrilling Tale of Dragon Slayer กันนั่นเองครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีด้วยยอดผู้ติดตามหลักแสนคน เติมได้ทั้งในเฟซใน ไลน์ Instagram และเว็บไซต์ Richman Shop เติมถูกเติมไวไว้ใจ Richman Shop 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 เอาละก่อนอื่นเราต้องมาดูในส่วนของความสามารถของอาวุธชิ้นนี้กันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้มีเลเวลของเอ่อ TTDS ที่เยอะกว่านี้นะ คือผมมีอยู่แค่เลเวลยี่สิบนะครับ ถามว่าผมอัพได้ไหมก็อัพไม่ได้ ใช่ยังไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็จะพูดถึงแค่เอ่อไอ TTDS ที่เลเวลน้อยนะครับ แต่สาเหตุที่ผมไว้ที่เลเวลน้อยเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะกากนะครับ คือนี่เป็นอีกหนึ่งในความสามารถที่ดูจะแบบค่อนข้างที่จะทำให้อาวุธชิ้นนี้เนี่ยโกงเลยก็ว่าได้ นั้นเรามาพูดถึงความสามารถของมันกันก่อนดีกว่านะครับอาวุธชิ้นนี้โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้มีอะไรมากใช่ไหมก็มีพลังโจมตีพื้นฐานที่ค่อนข้างจะอยู่ในระดับปานกลางของอาวุธ สาม ดาวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาไปเทียบกับอาวุธทุกอย่างในเกมนี้เนี่ยจะถือว่าอาวุธชิ้นนี้มี base attack ที่ค่อนข้างจะต่ำนะครับเพราะเป็นอาวุธ สาม ดาวนั่นเอง แต่ว่าแลกมากับการที่เขามีในส่วนของค่าพลังชีวิตให้มาด้วยเนี่ยแล้วตัวละครสื่อเวทในเกมนี้เนี่ยก็มีตัวละครที่ heal ได้แล้วใช้ตัวของค่าพลังชีวิตมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครที่ถือสื่อเวทแล้วใช้ตัวของค่าพลังชีวิตเป็นหลักเนี่ยก็สามารถใช้อาวุธชิ้นนี้ได้ แต่นี่เรายังไม่ได้พูดถึงในส่วนของขัดเกลาเลยนะขัดเกลาของอาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็คือเมื่อเราทำการสับเปลี่ยนตัวละคร สมมุติว่าเราใช้ตัวของโคมินะครับแล้วเราสับเปลี่ยนตัวละครเนี่ยมันจะทำการเพิ่ม เอ ที เค สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาทีให้กับตัวละครที่เราสลับไปซึ่งนั่นถือว่าสูงมากๆครับ แล้วตัวละครส่วนใหญ่ในเกมนี้เนี่ยมันแรงจากค่าพลังโจมตีหมายความว่าการที่คุณเนี่ยเอาตัวละครที่ถือ TTDS ไป buff ให้กับตัว Main DPS ของคุณเนี่ยมันจะทำให้สื่อเวทชิ้นนี้เนี่ยดีมากๆ แล้วก็ทำให้ DPS โดยรวมของทีมคุณเนี่ยสูงมากๆ ถึงแม้ว่าอาวุธชิ้นนี้จะเป็นแค่อาวุธ สาม ดาวนั่นเองครับอ๋อแต่ลืมบอกว่าไอเอฟเฟกต์ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมี cooldown ถึง ยี่สิบ วิเลยนะ หมายความว่าคุณจะต้องวน rotation ยี่สิบ วิ เพราะงั้นเนี่ยอาจจะนานอยู่เหมือนกันนะครับในบางตี้ แต่ถามว่ามันมัน สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เยอะไหมเยอะนะ ที่ขัดหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าผมจำไม่ผิด โดยอาวุธชิ้นนี้นะครับผมนะไซที่ผมบอกว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเวลเยอะมันก็เก่งได้นะเป็นเพราะว่าความสามารถหลักๆของมันเนี่ยจะอยู่ในส่วนของการขัดเกลานั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะมี TTDS เวลหนึ่งหรือเวลเก้าสิบ สุดท้ายแล้วเนี่ยความสามารถที่เราใช้หลักๆของมันก็คือในส่วนของค่า สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ที่ขัดเกลาห้า เพราะงั้นเนี่ยอาวุธชิ้นนี้เลยต้องหาถึงขัดเกลาห้านั่นเองอ่ะแล้วคุณสังเกตดีๆนะในส่วนของเซตที่ผมใช้เนี่ยจะไม่ได้มีอะไรเลยนะมีแค่ Ocean Hill Clam แล้วก็อายากาของผมเนี่ยจะมีในส่วนของ base attack อยู่ที่ไม่อายากาของผมเนี่ยจะมี attack อยู่ที่ สองพัน สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราสู้กับมอนใช่ไหมเราก็มักจะต้องแปะน้ำก่อนที่จะแช่แข็งมอนเมื่อคุณเล่นอายากะนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องปกติของคนเล่นอายากะอยู่แล้วก็คือแปะน้ำก่อนแล้วตามด้วยเปลี่ยนมาเป็นอายากะแล้วดู Attack ที่เพิ่มขึ้นมาฮะจาก สองพันสี่ร้อย สู่ สองพันเก้าร้อย สิ่งนี้ไม่ได้มาจากตัวของพรสวรรค์ของโคคุมิแต่อย่างใดแต่มันมาจากอาวุธสามดาวที่หาง่ายมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอาวุธชิ้นนี้เลยไม่แปลกใจเลยที่จะถูกโหวตว่าเป็นอาวุธที่โกงที่สุดในเกมเพราะว่าหาง่าย ใช้คุ้มและใช้ได้โกงมากๆนั่นเองครับซึ่งไอ้ Attack ที่เพิ่มมากว่าประมาณห้าร้อยหน่วยตรงนี้เนี่ยถามว่ามันหายากขนาดไหนใช่ไหมคือต้องพูดอย่างนี้ก่อนครับว่าตัวละครที่เอามาเพิ่ม Attack ในเกมนี้เนี่ยมีไม่ได้เยอะขนาดนั้นอ่ะมีตัวละครก็อย่างเบนเน็ตซึ่งเบนเน็ตเนี่ยก็โอเคแหละมัน buff มากกว่าตัวของสมุด TTDS สองเท่าแต่ใครจะสนครับในเมื่อสามารถใช้เบนเน็ตกับ TTDS ในตี้เดียวกันได้เพราะงั้นเนี่ย Attack ของอายากาก็อาจจะเพิ่มมาได้สูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย และกลายเป็น Attack สี่พัน เลยก็ว่าได้นี่ยังไม่นับว่าเอ่อตัวของสื่อเวท TTDS เนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้กับตัวโกงอย่างซูโคสซึ่งไอซูโคสเนี่ยครับมันก็สามารถใส่ TTDS ได้แล้วคือตัวละครมันก็โกงจากการ buff โบนัสธาตุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับแจกชำนาญธาตุจากพรสวรรค์มันอีกกลายเป็นว่าสื่อเวทนี้นะครับมันสามารถเข้าด้วยกันกับตัวละครสื่อเวทแทบจะทุกตัวในเกมได้ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาดูในส่วนของตัวละครสื่อเวทว่าตัวไหนเนี่ยสามารถใช้ตัวของสื่อเวท TTDS ได้เนี่ยเราก็มีกี่ตัวเนี่ยมีหนึ่ง สอง สาม เอาผมผมเอาที่นับว่าใช้แล้วคุ้มนะอันนิกวงใช้ได้นิกวงใช้ได้นะครับก็คือวางม่านแล้วเปลี่ยนตัวเนาะคือมันจะเป็นสายวางม่านอ่ะตรงนี้สี่แล้วเนาะห้าหก เจ็ดหยันเฟยใช้ได้นะครับในตี้ showcase บางตี้เขาใช้กันนะแปดเก้าคลีนี่ต้อง ซี สอง นะครับถึงจะใช้แล้วคุ้มเพราะว่าเอ่อคลี ซี สอง เขาก็เอาไป showcase กัน ทั้งหมดโดยประมาณเนี่ยจะมีอยู่เก้าตัวจะมีตัวที่ก้ำกึ่งว่าใช้ได้อยู่ก็คือเฮโซนะครับแต่ยาเอะนี่ไม่คุ้มเท่าไหร่นะแต่เฮโซเนี่ยในตี้ที่เอ่อเอาไปทำเป็น driver เนี่ยก็อาจจะค่อนข้างโอเคอยู่แต่คิดว่าใส่พวกชำนาญธาตุน่าจะคุ้มกว่าเลยกลายเป็นว่าสื่อเวท TTDS เนี่ยครับสามารถใส่ได้กับเกือบทุกตัวในเกมไม่ว่าคุณจะเป็นสาย showcase หรือสายอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็หนีไม่พ้นสมุด TTDS เพราะนอกจากว่าสื่อเวทชิ้นนี้เนี่ยมันจะโกงมากๆแล้วมันยังหาง่ายอีกนั่นเองครับสรุปเลยก็คือสื่อเวทชิ้นนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมให้คะแนนนะในสองคะแนนความหาง่ายเนี่ยถ้าเอาเต็มห้าคะแนนนะผมให้สักสี่คะแนนนะครับที่มันยากเนี่ยเป็นเพราะว่าเราต้องหาถึงขนาดห้าบางคนเนี่ยอาจจะเออหาไม่ได้นะครับเพราะว่าสมุดเล่มนี้เนี่ยมันหาจากการสุ่มกาชาบางทีคุณอาจจะเผลอย่อยไปแล้วแต่จริงๆมันก็หาง่ายแหละเอาเป็นว่าผมให้สี่ดาวแล้วกันเนาะเออหมายถึงว่า ความหาง่ายเนี่ยผมให้สี่คะแนนเต็มห้าคะแนนเนาะส่วนความโกงเนี่ยถ้าเต็มห้าผมให้เจ็ด <laughs> ผมให้เจ็ดจริงๆเพราะว่าสื่อเวทหลายๆสื่อเวทในเกมนี้เนี่ยที่มีอยู่ในเกมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ได้ buff โกงขนาดนั้นนะครับสื่อเวทสาย warp ก็โอเคอย่างสมุดไอสื่อเวทอันนี้เนี่ยมันให้ทั้งค่าชำนาญธาตุแล้วก็ให้ในส่วนของโบนัสธาตุให้กับผู้สวมใส่แต่อย่าลืมว่ามันให้แค่กับผู้สวมใส่มันแจกชำนาญธาตุสี่สิบหน่วยกับเพื่อนร่วมทีมซึ่งสี่สิบหน่วยถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแต่เทียบกับ Attack สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์น่ะใช้คำว่าเปอร์เซ็นต์น่ะนี่ขนาดอายากะไม่ได้เป็นตัวละครที่ base attack สูงที่สุดในเกมนะครับถ้าเกิดว่าเราไป buff ให้เซียวเนี่ยมันจะได้เห็นมันจะเห็นผลเยอะกว่านี้อีกหมายความว่าสื่อเวทชิ้นนี้เนี่ยมันโกงในระดับพวกห้าดาวเลยก็ว่าได้เพราะงั้นเนี่ยในเรื่องของความโกงเนี่ยผมเลยให้เจ็ดคะแนนเต็มห้าไปเลยนะครับเอ่อต่อมาเนี่ยจะเรื่องจะเป็นในเรื่องของคะแนน ความคุ้มค่าในการใช้ละกันผมคิดว่าความคุ้มค่าเนี่ยก็ให้อยู่ที่ห้าคะแนนเหมือนกันนะครับก็คือเต็มเนาะสรุปถ้าเอาเฉลี่ยป่ะเฉลี่ยก็คือมันเหมือนสื่อเวทชิ้นนี้เนี่ยได้ประมาณห้ากว่าคะแนนเต็มห้านะครับ <laughs> โคตรเวอร์เลยแต่เป็นว่าก็ประมาณนั้นแหละครับในส่วนของความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนาะก็ถือว่าเป็นสื่อเวทที่ค่อนข้างจะโกงสื่อเวทหนึ่งในเกมเลยเรียกว่าเป็นตัว bug เลยก็ว่าได้ เพราะว่ามันเป็นแค่สื่อเวทสามดาวอะแต่ว่าความสามารถมันอะสูงกว่าพวกสื่อเวทห้าดาวบางอันซะอีกหรืออาจจะเกือบทุกอันเลยมั้งถ้าเรื่องในในเรื่องของการ buff ตัวละครนะไม่ได้เรื่องของ damage เนาะและนี่ก็คือ ทั้งหมดของคลิปนี้
Did I really just forget that melody?
นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าถ้าหากชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe เพื่อแรงใจกับคลิปใหม่ๆของผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ
Alright, na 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 na.
bye จ้า
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo. I got nothing else that I can withdraw. Run out the door. I shine my wrist.